ได้หลายอย่างมากๆเลย เบอร์ห้าไหมนั่น
นี่ นี่คือสี่คูณเจ็ด
อ่า
ใหญ่เกินไปบ่
ไม่นะ ไม่ใหญ่ดอก
ได้ได้กินโอเค
ใส่น้ำกินกับสี่คูณเจ็ดใช่บ่เอาบ่แม่นติ
สี่คูณเจ็ด ใส่แนวกินใส่ลาบ
เอาที่เราซื้อไปใส่ขนมแม่นบ่
อืม
แต่อันนี้เอาไปใส่น้ำกินเนาะ
อืมใส่แนวกินอันนี้ใส่ขนมซะ
อืม
เนาะ
แม่น
แล้วก็อันอันอีกอันใดอีก
อันใดอีก
สี่คูณเจ็ด
อืม
อันนั้นบอกเป็นชุดได้ก็ได้นะ เอาแบบนี้ก็ได้ดิ
แล้วแต่ละเนาะ
ไม่เดี๋ยวจังสีไป
ตาดาวสีใด มันมีตาดาวสีแดงกับตาดาวสี
สีแดง เขาบอกหมดเลยได้บ่
ได้แล้วเนาะ มันมีสักอัน บ่รู้
เอาอันเพิ่นว่าซื้อหงหูหิวไปนำแน่ว่า
ถุงหูหิวอยู่ไส
เป็นนำกันล่ะ
ก็นี่เด้ ตาดาวเขาเจ้าใส่ตาดาว นี่เด้
เป็นมัดเด้
ฮะ
คู่หนึ่ง สี่คู่หนึ่งเห็นไหม
สี่คูณเจ็ด
อืมสี่เจ็ด
นี่เด้
บัวบ่เอา
หกคูณสิบสี่ สี่คูณเจ็ด ถุงสี่คูณเจ็ด
ที่กระดาษห่อเขาแม่
อันแล้วอยู่นี่มีเบิด
เรียนยังคือน่ะรุ่นนี้ ก็ได้แต่เฮียว่านี่ กาดาวอีกต่างหาก
แม่นอยู่นี่มีเบิดทุกอย่าง
เออไม่จิ้มฟันหรอบ่
เอาแล้วเนาะ อืมเอาไปเป็นแพ็คเลยน่ะอย่าเอาเป็นสั่นเออ อืม
โอ้นี่
อืม อืม ถุง ถุงหูหิ้วเจ็ดคูณสิบสี่เดี๋ยว จ้าถุงหู ถุงหูหิ้วเจ็ดคูณสิบสี่ค่ะ เจ็ดเจ็ดคูณสิบสี่ถุงหูหิ้วมีบ่
มีแต่หกคูณสิบสี่เจ็ดคูณสิบห้าครับ
อ๋อหกคูณสิบสี่อันใดคะ
บ่เป็นแพ็คจังสิแม่หูหิวแม่นี่
ตาดาว
อืม
เอารุ่นไหนเอา
หกคูณสิบสี่
เอาเป็นมัดเด้อ
เออเจ็ดคูณสิบสี่อันนี้สิไปใส่ขนมเส้นน่ะแม่ย่ำ
เอาใส่ข้าวปุ้นเอา
แม่นที่เป็นต้องอันคู่กันกับน้ำยานั่นไหม
ต้องไหม
เพิ่นเอาอันใดล่ะ
หกสิบสี่บางร้อยใบ
ฮะ
เออ
เออ เจ้าเจ้าเดี๋ยวพอเขาเจ้ามาซื้อดูแม่นบ่
โอ้ยได้เป็นงานเป็นงานกันที่เจ้าแจกน้ำก็ อันนี้น้ำก็อันนี้ก็แจกน้ำก็
เออนี่แม่แม่นี่แม่
มาหนึ่ง
เออนั่น
เออนี่ล่ะ
มาเบิ่งกัน
เอาจากอัน
พันใบเนี่ยมาหนึ่ง
พันอัน
อันดาวตัวนี้
ครับ
จังซี่ล่ะ
เออ
หน่อยหนึง
แล้วถุงเดี๋ยวเขาจะเอาอยู่อันใส่ใด
ฮะ
ก็นี่ล่ะ
บ่
นี่แหละครับ
บ่แม่นถุงถุงใส่ห่อนแม่เพิ่นเอานี่บ่
ถุงใส่น้ำยาเจ้
เออ
ใส่น้ำยา
อันนี้ใส่ลาบจ้ะนี่ใส่น้ำยา
ใส่ข้าวเหนียว นี่ใส่ข้าวเหนียวอันนี้นะใส่ลาบกับซี่ครึ่ง
ใส่
ใส่น้ำยา
น้ำยาอันใด
ใส่น้ำยาเลยนะ สี่ครึ่งเอาไปใส่น้ำยา
สี่คูณเจ็ดนี่ติ
แม่นครับ
แม่ใช้น้ำยาสี่ครึ่งเพิ่นบอก
สี่ครึ่งเอ้ยมันหน่อยสุด
ครับ หน่อยหมดบ่
อืมนั่นแหละอันที่ไอ้ยังอันหาครึ่งสี่หาเจ็ดนี่
บ่แหล้วอันนี้
อันเนี้ย อ่าคุณแปดมันก็
โอ้นี่นี่แม่ออกมานี่ไหม
นั่นไหม อันนั้นตัวน้อยก็อันนี้ไหมแม่นบ่
อันนี้หาไอ้
หึ
มันตัวเดียวกัน
นี่ไงกว่าอันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวกันสี่
เอออันเดียว
ใส่
ครึ่ง
กันเอาเบิดหั้น
น้ำยาใส่แนวกินน่ะนะ
อันหิวหนึ่ง
เออเอาเอาอันนี้มาเอาอันนี้มาสามมัด
แม่น
เอา
เอานี่สามมัด
เอาอีกสองเนาะได้ครับได้ได้
เออ
เอามาอีกสอง เอามาอีกเอาอีกสองมัดติ
อืม
เอาอีกสองหรือเอาอีกสาม
เอาอีกสองเป็นสาม
เอาอีกสองเป็นสามมัดนี่
อืม
เห็ดหอมเห็ดหอมแล้วก็เอาเยอะอยู่นะคะเพราะว่าเราต้องทำเลิศๆเห็ดหอม นี่ทุกอย่าง
คนที่ล้มเมื่อวานตายตัว เขาบอกตายเลย สุนันท์ นี่นิดฝากของกินมาให้นี่
เต็มเลย นี่ก็บีบีเอาเท่านี้บ่
แม่นหาขวบ
อ่าขวด แล้วก็มีเส้นอันนี้เส้นนะคะเส้นพ่อว่านี่ เส้นอันนี้เห็ดหอมเห็ดหอมหนูได้หนูได้เยอะหนูได้ตั้งหมดสี่หนูชอบให้ใส่เยอะๆงานกฐินเรา
ขนาดเนาะ แต่ละคน บางคนใส่น้อยบางคนใส่มากเนาะ
อือฮึ
น้ำเอานี้ออกไปขึ้นกองไว้หน้าบ้าน
ให้หนูกินคนเดียวเลยเหรอของฝาก
เอาใส่ไว้รถก็ได้เดี๋ยวไปส่งเขา
อ๋อ
อะไรครับ
ขอขอทางเออเนี่ยสามถุงอ่ะเอาไปใส่ไว้ในมอเตอร์ไซค์พ่วงเดี๋ยวไปส่งลูกค้า
ให้หนูกินคนเดียวเลยเหรอหนูอยากให้คุณนำนะ
นี่สองถุง อ้าว
บี
บางนำฟันหนูน่าจะได้อยู่
น้ำยาขนมจีน
ป้าต้องกะขนาดเองใส่ถามว่าใส่ได้ไหมได้แต่ผมกลัวมันจะเล็กไป
เออ โอ
เล็ก้ไปปะ
ยเล็ก
เล็กอยู่
เอาห้านั้นเอาห้าคูณแปดมาห่อหนึ่งหกคูณเก้ามาห่อหนึ่ง
อืมเพราะว่ามันสิ
โอ้
ครับถุงเวลาเราดูข้างนอกมันเหมือนใหญ่คุณยาย
น้ำยา เออแมนแมน
ครับเดี๋ยวผมเลยลืมแกะให้ดูเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ดูใหม่
ได้แล้ว เอออันนี้มันสิใส่น้ำยามันสิน้อยเอา
แม่นเราซื้อแบบนั้นก็ยังบ่พอดีเห็นบ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นคนขายเพิ่นรู้ว่าเราสิเอาไปแบบใดเราสิใส่หยัง
เออ
เลิศอยู่ดอก
นำเอานี้ไปเก็บ
อย่าลืมของอ้ายเกือบมันลืม
เออนั่น
เกือบมันลืมของที่เราซื้อเออนี่ไงเพิ่นเอาสีแดงจั่งซี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาให้ป้าดูไปได้ใหญ่บันไดอันนี้ก็ถัดจากเบอร์เมื่อกี้มาขึ้นมาเบอร์หนึ่ง
เออ จ้า
ค่ะ
เขาใส่ขนมเย็นเขาใส่
เอาครับพอปะครับหรืออยากได้ใหญ่กว่านี้อีก
เออนี่พอดีนี่นี่
ครับ
นี่
นี่ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
พอดีเออ
ให้น้ำยาขนมจีน
น้ำเอาห้าคูณแปดร้อนมาห้าโลมาเลยครับ
อืม
อ่าคุณแปดรอนอันนี้เลิศร้านเฮีย
ครับ
อันนี้อันนี้คือเออน้ำยาขนมจีน
แม่นอะ
บอลเขาว่าลื่นล้มไม่ใช่ติเห็นเขาว่ากันไม่รู้เหมือนกันลื่นล้มหรือยังไง
น้ำยาขนมจีน
นี่ล่ะพอดีแล้วนี่
บอรู้
คือมันให้ขนม
ผมไม่รู้เรื่องหรอกครับเพียงแต่คุณข่าวพูดวันนี้คุณข่าวเขาก็โทษ
อืม อันนี้โอเคบ่นี่
ว่าโรงพยาบาลแม่มาช้า
อืมอืม
ลองดู
ห้าร้อยสี่สิบเออวางไว้นั่นแหละ
ก็นี่ล่ะ พอดีแล้วส่ำนี้
นี่นะ
ห้าร้อยสี่สิบครับ
นี่ให้ตุ๊กตุ๊ก
คุณข่าวก็พูดว่า
เนาะ
ผมไม่รู้เรื่องหรอกครับเห็นแต่เมื่อวานว่าปฐมพยาบาลช่วยกันอะไรว่า
ส่ำนี้ล่ะเพิ่นเอาอะนะมันสิใหญ่โพดเนาะ
อืมอืมพอแล้ว
คนนู้นคนนี้ก็ส่งคนโตว่าช่วยกัน
นี่ค่ะเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็เอาอะไรอีกคะ เราอยู่ที่ตลาดบางลำพูเป็นร้านค้าเก่าแก่มากๆนะคะนี่ ร้านสยามเกษตรแจ๋วนะคะ เลิศมากเลย ร้านสยามเกษตรแจ๋วมีทุกอย่าง อะไรไม่มีมาเอาที่นี่
ถุงถุงหนังยางเลยครับ มีแนวรัดหรือยัง
ได้แล้วจ้า
มีแล้วเนาะ โอเคครับ เอ่อถุงห้าโลไอเห็ด
พี่เคอย่าลืมของเจ้าของนะ
อืม
เห็ดขาวสี่ถุงสี่คูณร้อยแปด
นี่อะไรคะหนึ่ง
เจ็ดร้อยยี่
แปะก๊วย
ดอกร้อยเก้าสิบสี่
กล้วย
อืมอ๋อที่เขาอ่านไปลงทานเกะอหย่างนั้นเตะ
เจ็ดร้อยหยุด วุ้นเส้นสอง
ฮะ แม่นครับ
อ๋อที่ใส่น้ำอ๋อ
ร้อยแปด เจ็ด
นั่นดิอันคิดแล้วเลยนั่น
หนึ่ง คิดครับคิดหมดทุกอันครับ
เอออันอันนั้น
ครับสี่พันกับเจ็ดสิบห้าบาทครับ เอาถุงใหญ่เออใส่เอาใส่ใส่รถ บอกเลขทะเบียนบอกที่จอดหน่อยครับ
เจ็ดเก้าสองสอง
เจ็ดเก้าสองสองมันเป็นรถอะไรครับ
ขอไข่งองูเจ็ดเก้าสองสองมาด้า
รถเก๋งเหรอครับ
รถเก๋งค่ะ
เก๋งนี้ต้องไปเปิดรถใส่ให้เลยครับรถเก๋งจอดอยู่ตรงไหนของสถานีตำรวจครับ
จ้า จ้าเดี๋ยวค่ะ ตรงข้างซ้ายมือ
บนลาน บนลานจอดเนาะตรงนี้เขาจอดรถหลายๆรถเก๋งสีอะไรนะครับ
ใช่ค่ะบนลานใช่ค่ะ สีแดงค่ะ
ครับไปรอที่รถเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องเปิดท้ายแล้วยกใส่
จ้า
สี่พันเท่าไหร่เฮียสี่พันเท่าไหร่
รถให้ สี่พันกับเจ็ดสิบห้าบาทคุณป้านี่ครับบินผม
สี่พันเจ็ดสิบห้า
มานะมาทางนี้มาทางนี้
โอเคค่ะ ตามสบายนี่นะคะ มีทุกอย่างเลย นะคะ มีทุกอย่างเลย โอ้ยเลิศเลิศนะคะ ถ้าอยากได้อะไรมาที่นี่คุณเห็ดหอกเห็ดหอม ได้เยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ <coughs> มีหลายหลายมีหลายอย่างมีทุกอย่างเลย อยากได้อะไรมีหมดร้านเฮียสยาม
ขอบคุณครับ ได้ครับจ่ายเงินก็คืนให้ครับแต่ขาดก็ทวงเราครับ
จ้าจ้าได้บริการก็ดีเนาะ
ครับ ครับ
ร้านเก่าแก่แต่ที่บ้านไม่ค่อยรู้เนาะเพราะอยู่ไกลนี่ร้านนี่เลิศจริงๆค่ะ เลิศมาก
รับกระถินไหมป้า
ทำกฐินค่ะ
รับกระถินเนาะครับอืม ครับ
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ฝากร้านที่นี่ด้วยร้านเก่าแก่